สวัสดีครับ ช่องบ่าวสองลูกขอนำตารางการแข่งขันวอลเลย์บอล วันนี้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลหลายคู่หลายลีก ขอนำลีกไทยแลนด์มาเสนอก่อน ไทยแลนด์ลีกครับวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก มามามาชมกันเชียร์กัน สิบสองนาฬิกาครับ เที่ยง โคราช คิว ซี วี ซี โคราชคิวมิน ซี วี ซี เจอกับทีมพิษณุโลก สิบสองนาฬิกา ไทยแลนด์ลีก อีกคู่หนึ่งคู่ที่สอง แก่นนครมการกีฬาแห่งชาติ แก่นนครวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติหญิง สิบห้านาฬิกาเจอ อาร์ เอส ยู วี ซี นะครับ เป็นกำลังใจส่งแรงใจเชียร์ทีมนักกีฬาหนุ่มนักกีฬาสาวไทย ไทยแลนด์ลีกทีมหญิงครับ คู่ที่สาม นครราชสีมา คิว ซี มินซี แคทเดวิล สาวโคราชเจอยูเรกาศรีสะเกษ น้องใหม่ไฟแรงอีกทีมหนึ่งของ ไทยแลนด์ลีก ยูเรกาศรีสะเกษนะครับ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็น ติดตามชมติดตามเชียร์ส่งกำลังใจให้หนุ่มสาวไทยที่เล่นในลีกไทยกันเยอะๆ บ่าวสองลูกก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกช่องหนึ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้มีคลิปใต้คลิปนี้ มีลิงก์ดูวอลเลย์บอล ให้ท่านเข้าดูวอลเลย์บอลได้ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ